สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ซึ่งวันนี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ของรายการแล้วนะครับ ในลำดับแรกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเรามาเริ่มต้นด้วยการดูสถานการณ์ณปัจจุบันผ่านแอปพลิเคชัน Air โฟร์ Thai กันก่อนนะครับสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับยังคงเป็นข่าวดีต่อเนื่องนะครับเพราะว่าแทบทุกพื้นที่แทบทุกสถานีเลยนะครับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นสีเขียวด้วยครับและเริ่มมีสีฟ้าแล้วนะครับสีเขียวคือดีสีฟ้าคือดีมากเลยนะครับเพราะงั้นตอนนี้ สถานการณ์นั้นปลอดโปร่งโล่งสบายเลยนะครับเราถัดไปดูที่พื้นที่ภาคอีสานกันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่าพื้นที่ภาคอีสานนะครับจริงๆแล้วเนี่ยยังคงมีสีส้มอยู่บ้างแต่ถ้าเทียบกับเมื่อวานจริงๆสถานการณ์เนี่ยคลี่คลายลงบ้างแล้วนะครับเพราะว่าจังหวัดแถบๆที่ใกล้กับภาคกลางอย่างเช่นโคราชนะครับค่าฝุ่นนั้นค่อยๆลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้จังหวัดที่อยู่ติดไปทางชายแดนนะครับอย่างเช่นพวกนครพนมนะครับมุกดาหารหรือว่าอุบลราชธานีค่ายังค่อนข้างสูงอยู่นะครับหกสิบกว่าๆนะครับยังเป็นสีส้มอยู่เราถัดกันไปดูที่พื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือกันบ้างนะครับเห็นว่าพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะครับจริงๆตอนนี้ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือตอนล่างเนี่ยสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างคลี่คลายนะครับแต่เรายังคงพบเจอสีส้มเกิดขึ้นบ้างนะครับอย่างเช่น จังหวัดที่อยู่ใกล้ๆพรมแดนนะครับจังหวัดตากนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับยังคงเป็นสีส้มอยู่ซึ่งนี้เราต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับในขณะที่พื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศไทยนะครับสถานการณ์ยังคงดีต่อเนื่องเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเราถัดไปดูกันที่ข้อมูลสภาพอุตุนิยมวิทยากันบ้างนะครับเห็นว่าตอนนี้นะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลนะครับแล้วก็พื้นที่ภาคอีสานเนี่ยแนวโน้มสถานการณ์เนี่ยค่อยๆดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับสืบเนื่องจากลมที่แรงขึ้นนะครับแต่อะไรก็ตามนะครับสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือพื้นที่ที่เราต้องโฟกัสนะครับเพราะว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง นะครับอัตราการระบายอากาศนะครับต่ำลงอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับเพราะว่าสองวันดังกล่าวลมจะค่อนข้างนิ่งนะครับเราถัดไปดูข้อมูลจุดความร้อนจากทางจิสด้ากันบ้างนะครับเห็นได้ว่าวันนี้นะครับถ้าเทียบกับเมื่อวานจุดความร้อนเพิ่มมากขึ้นนะครับวันนี้จุดความร้อนในประเทศไทยอยู่ในระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าจุดนะครับเรายังคงพบเจอการเผาในพื้นที่ป่าเป็นสัดส่วนที่นำโด่งเลยนะครับจังหวัดที่มีพบเจอการเผาที่มากที่สุดนะครับคือจังหวัดกาญจนบุรีครับเรามาเป็นชัยภูมินะครับเราถัดไปดูสถานการณ์ล่วงหน้าเจ็ดวันกันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับสถานการณ์ล่วงหน้าเจ็ดวันยังคงดีต่อเนื่องเลยนะครับในขณะที่พื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะครับจะมีสองวันดังกล่าวที่ผมได้บอกท่านผู้ชมไปแล้วนะครับก็จะเป็นช่วงประมาณช่วง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ประมาณนี้นะครับที่อัตราการระบายอากาศเนี่ยค่อนข้างต่ำเพราะงั้นช่วง สองสาม วันดังกล่าวเนี่ยต้องระวังกันบ้างนะครับในขณะที่พื้นที่ภาคอีสานนะครับสถานการณ์ล่วงหน้าเจ็ดวันเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับเพราะว่าลมเนี่ยจะค่อยๆแรงขึ้นแล้วจะพัดพาฝุ่นออกไปจากพื้นที่ได้นะครับผม และตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อเราเข้าสู่ช่วงฤดูฝนหรือฤดูหนาวนะครับอย่างเต็มตัวแล้วนะครับสิ่งที่เราขาดไปเลยไม่ได้นะครับที่เราเน้นย้ำกันมาอยู่เสมอทุก อี พี นะครับนั่นก็คือการร่วมด้วยช่วยกันลดการระบายฝุ่นละอองจากแหล่งกำเนิดสองวิธีที่เราพูดกันมาอยู่เสมอนะครับวิธีแรกนะครับจากภาคการจราจรนะครับขาดไปเลยไม่ได้นะครับเมื่อมีเวลาว่างอย่าลืมจริงๆนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเป็นประจำอยู่สม่ำเสมอนะครับบำรุงดูแลรักษาเครื่องยนต์ของทุกท่านโดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับและวิธีที่สองนะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้จุดความร้อนในประเทศไทยนั้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถึงเวลาแล้วจริงๆนะครับที่เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับงดการเผาในที่โล่งอย่างจริงจังเลยนะครับและสุดท้ายนี้นะครับศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านจริงๆเลยนะครับร่วมด้วยช่วยกันติดตามข่าวสารสาระสำคัญดีๆและสถานการณ์ที่อัปเดตทันต่อเหตุการณ์อยู่เสมอนะครับเพื่อนำไปใช้ในการวางแผนประกอบการดำรงชีวิตนะครับโดยเฉพาะกิจกรรมกลางแจ้งสำหรับทุกกลุ่มเสี่ยงทุกกลุ่มวัยนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปดูกันที่แฟนเพจศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศและแฟนเพจกรมควบคุมมลพิษนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ใน อี พี พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ